บอร์ดกพภครับเขากำลังจะมีมติเนาะเรื่องของค่าไฟเขาเนี่ย น่าจะพิจารณาขึ้นค่าไฟนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องเอาไปใช้หนี้ โดยวิธีการในการขึ้นค่าไฟของเขาเนี่ยเขาจะมีการพิจารณานะครับ ปรับขึ้นปรับลงเงี้ยในทุกๆ 4 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย มติมันออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ค่าไฟหรือค่า FT ต่างๆ ค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นอ่ะ มันก็จะอยู่กับเราไป 4 เดือนรอบบิลไป 4 รอบบิลเนาะ ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 20-40 สตางค์ครับ อันนี้ต้องลุ้นเอา ถามว่าเยอะไหม ก็เยอะ <laughs> ก็เยอะ เออ แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่พวกเราต้องจ่ายอะค่าไฟ ค่าน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ จะจนจะรวยอะไรไงก็ต้องจ่าย แต่ว่าคนรวยเขาก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่ว่าคนหาเช้ากินค่ำอะมันก็จะเหนื่อยๆนิดนึง อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ เขาจะมาเก็บอะไม่จ่ายเขาก็มายกหม้อ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าตกลงจะขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ค่าครองชีพอะโดยเฉพาะค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยมันเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานเนาะแล้วลำบากทุกคนนะเวลาขึ้นหนักๆ